กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 นะครับ อาจารย์ธนกรนะครับ อาจารย์ธนกรนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นบนนะครับ 3 ตัวนะครับ ให้มา 6 ชุดนะครับท่านผู้ชม อาจารย์ธนกรนะครับ ให้มานะครับ 449 495 249 295 095 049 นะครับ อีกรอบนะครับท่านผู้ชม 449 495 249 295 095 049 นะครับ 2 ตัวนะครับ 95 49 95 49 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์ธนกรนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ @ญ้ออินเตอร์นะครับ @ญ้ออินเตอร์นะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 นะครับท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ล่างนะครับเด่นให้หลัก 5 รองให้หลัก 8 นะครับท่านผู้ชม ชอบ 5 งวดนี้จัดเลยนะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ 53 56 75 53 56 75 ฟันขาดล่างเลยนะครับท่านผู้ชม รวยรวยรวยนะครับ 56 56 56 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ @ญ้ออินเตอร์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 นะครับ แอดฟ้ามีตานะครับ แอดฟ้ามีตานะครับ ให้มานะครับ เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม 295 295 295 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน ชอบสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไปว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มันๆเฮงๆ ทุกทุกท่าน ทุกทุกคน ปลดหนี้ปลดสินนะครับ รวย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  สวัสดีครับ